เกษตรกรหนักใจศึกธัญพืชในประเทศเดือด2นายกสมาคมการค้าพืชไร่ปะทะนายกสมาคมผู้ผลิตอาหารสัตว์ไทยเดิมพันยกเลิกมาตรการ3-1 เมื่อปลายเดือนพฤษภาคม 2567 ที่ผ่านมานะครับนายพรศิลป์ พัชรินตนกุลนายกสมาคมผู้ผลิตอาหารสัตว์ไทยได้นำหนังสือถึงอธิบดีกรมการค้าภายในเรื่องการสนับสนุนผู้ผลิตอาหารสัตว์ในการช่วยลดปัญหา PM 2.5 ลงได้นะครับ โดยเฉพาะเขตภาคเหนือซึ่งหากดำเนินมาตรการดังกล่าวจะส่งผลกระทบต่อปริมาณข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ที่จะใช้ในการผลิตอาหารลดลงจาก2ส่วนหลักได้แก่นะครับ 1. จำนวนข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ที่มีการเผาแปลงจะต้องหยุดรับซื้อซึ่งหากมีแปลงข้าวโพดที่เผาอยู่ประมาณ 10-20% ของพื้นที่ปลูกก็จะมีปริมาณข้าวโพดที่ไม่สามารถซื้อได้จำนวน 500,000 ตันถึง 1 ล้านตันนะครับ 2. ปริมาณการนำข้าวโพดเลี้ยงสัตว์จากประเทศเพื่อนบ้านจะลดลงหรือนำเข้าไม่ได้ทำให้ปริมาณการนำเข้าเฉลี่ยปีละ 1.5 ล้านตันหายไปนะครับหากรวมทั้งสองส่วนนี้คาดนะครับว่าจะมีปริมาณข้าวโพดที่ซื้อไม่ได้ประมาณ 2-2.5 ล้านตัน ดังนั้นนะครับจึงเห็นว่าควรปลดล็อกมาตรการนำเข้าข้าวสาลี3-1 และการยกเลิกโควต้านำเข้าข้าวโพดภายใต้กรอบ WTO เพื่อให้มีปริมาณจากแหล่งอื่นมาเติมเต็มส่วนที่หายไปนะครับนอกจากนี้นะครับก็ได้รับข้อร้องเรียนจากสมาชิกสมาคมถึงความยากลำบากในการหาซื้อข้าวโพดเลี้ยงสัตว์โดยเฉพาะในช่วงนี้นะครับที่มีการกักตุนข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เพื่อเรียกร้องราคาขยับสูงขึ้นเพื่อเก็งกำไรจึงต้องร้องขอความช่วยเหลือด่วนที่สุดไปยังกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ให้เข้ามากำกับดูแลนะครับ ซึ่งราคาข้าวโพดที่ขยับขึ้นแค่กิโลกรัมละ1 บาท คิดเป็นเม็ดเงินที่โรงงานผู้ผลิตอาหารสัตว์ต้องจ่ายเพิ่มขึ้นถึง 5,000 ล้านบาทและจะเป็นภาระด้านต้นทุนของเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์นะครับสถานการณ์เช่นนี้นะครับอาจจะกลับไปใกล้เคียงกับเมื่อ2 ปีที่ผ่านมาหรืออาจจะเลวร้ายยิ่งกว่านะครับ ส่งผลให้เวลานี้ธุรกิจอาหารสัตว์ขาดทุนสะสมและมีการปิดโรงงานและการขายกิจการไปแล้วหลายแห่งขณะที่เกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ก็ขาดทุนและเลิกเลี้ยงกันไปจำนวนมากนะครับต่อกรณีดังกล่าวนะครับนายเทิดศักดิ์ลาภจิตกุศลนายกสมาคมการค้าพืชไร่ก็ได้เผยนะครับ ตามที่รัฐบาลมีนโยบายแก้ไขปัญหาฝุ่นพิษ PM 2.5 ซึ่งเป็นวิธีการเผาแปรปลูกข้าวโพด ถูกอ้างนะครับว่าเป็นสาเหตุหนึ่งทำให้เกิด PM 2.5 ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา ซึ่งความเป็นจริงนะครับปัจจุบันการเผาแปลงเพื่อทำข้าวโพดลดลงมากครับจากมาตรการทางกฎหมายที่ภาครัฐบังคับใช้และปัญหาหมอกควัน PM 2.5 ที่เกิดจากไฟป่าทางภาคเหนือการใช้รถยนต์และโรงงานอุตสาหกรรมมีสัดส่วนไม่น้อยกว่าในปัจจุบันนะครับ แต่กลับมีการสร้างเงื่อนไขในการรับซื้อผลผลิตข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ที่มีอยู่แล้วจากเดิมให้มีมากขึ้น หากปรารถนาดีต่อสังคมนะครับควรร่วมกันสนับสนุนหาทางออกในการปรับเปลี่ยนวิธีการกำจัดเศษซากตอซังในแปลงนะครับอย่างเช่นนะครับการปลูกโดยไม่ไถการปลูกแบบไถแถวเว้นแถวและการกำจัดเศษซากตอซังนะครับด้วยวิธีทางชีวภาพไม่ควรปล่อยให้กลุ่มผลประโยชน์มาตั้งเงื่อนไขข้ออ้างจาก PM 2.5 มาสร้างข้อจำกัดทางการค้าเพื่อผลประโยชน์ทางธุรกิจและการเรียกร้องขอยกเลิกมาตรการ3-1 ของตนเพียงอย่างเดียวนะครับจากข้อมูลปีที่แล้วแปลงนาในรัฐอาร์คันซอสหรัฐอเมริกามีการเผากว่า 40% รองลงมานะครับเป็นแปลงข้าวโพดและอื่นแต่ก็มีการนำเข้ากากข้าวโพด DDGS และกากถั่วเหลืองจากอเมริกาแทนที่จะสร้างข้อจำกัดเพียงอย่างเดียวควรร่วมกันหาทางออกที่ดีให้กับเกษตรกรไทยจะเป็นผลดีต่อเศรษฐกิจท้องถิ่นไทยมากกว่านะครับนอกจากนี้จากสถานการณ์ราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เบอร์2นะครับอ้างอิงพื้นที่รับซื้อบางนาขึ้นมาจากราคาลงต่ำสุดเมื่อวันที่ 23 เมษายน 2567 10 บาท 2 สตางค์ต่อกิโลกรัมและขึ้นมาอย่างรวดเร็วอยู่ระดับสูงถึง 11 บาท 30 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับโดยใช้เวลา 1 เดือนเท่านั้นและมีการกล่าวอ้างว่าในช่วงเวลาดังกล่าวข้าวโพดนะครับไม่อยู่ในมือเกษตรกรแล้วและกล่าวโทษพ่อค้าคนกลางว่ากักตุนเก็งกำไรไม่มีการขายของเข้าสู่โรงงานอาหารสัตว์นะครับเป็นการให้ร้ายพ่อค้าคนกลางเพื่อผลประโยชน์ในการเรียกร้องของกลุ่มตนนะครับทั้งที่ผู้ที่มีอำนาจกำหนดกลไกทางการค้าคือผู้ซื้อใช้และบริษัทที่นายกสมาคมบางแห่งเป็นตัวแทนมาอยู่ในสมาคมก็มีอำนาจในการชี้นำราคาข้าวโพดในตลาดรับซื้อดูได้จากการเคลื่อนไหวราคา โดยได้ชี้แจงเป็นประเด็นดังต่อไปนี้นะครับ 1. พ่อค้ากลัวนะครับจึงเทขายในช่วงฤดูกาลออกไปเป็นจำนวนมากทางการสามารถตรวจเช็คปริมาณรับซื้อของแต่ละโรงงานช่วงฤดูกาลพืชในช่วงที่ราคาข้าวโพดในรอบฤดูกาล 2516/67 ที่ผ่านมา ราคาข้าวโพดขึ้นลงผันผวนมากทำให้พ่อค้าคนกลางส่วนใหญ่กลัวขาดทุนนะครับขายยี่ปัวล่วงหน้าไปมากดูได้จากช่วงต้นฤดูกาลที่ข้าวโพดฝนออกราคาข้าวโพดสูงสุดในวันที่ 11 สิงหาคม 2566 อยู่ที่ 11 บาท 45 สตางค์ต่อกิโลกรัมหลังจากนั้นราคาข้าวโพดลดลงมาตลอดจนมาอยู่จุดต่ำสุดวันที่ 14 พฤศจิกายน 2516 ก็คือ 9 บาท 95 สตางค์ต่อกิโลกรัม ทำให้พ่อค้าติดราคาสูงหลายรายขายไม่ทันนะครับจึงติดต้นทุนสต็อกที่สูงนะครับหลังจากนั้นนะครับราคาข้าวโพดกลับมาเริ่มสูงขึ้นจนถึงจุดสูงสุดรอบใหม่ในวันที่ 4 มกราคม 2567 อยู่ที่ระดับนะครับ 10 บาท 70 สตางค์ต่อกิโลกรัมและหลังจากนั้นราคาก็ลงมาจนถึงจุดต่ำสุดรอบใหม่นะครับเมื่อวันที่ 23 เมษายน 2567 ก็คือ 10 บาท 2 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ และขึ้นมาอย่างรวดเร็วอยู่ระดับสูงนะครับถึง 11 บาท 30 สตางค์ต่อกิโลกรัมและถ้าสังเกตระดับราคาขาลงมาต่ำลงอย่างต่อเนื่องนะครับในช่วงที่ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ออกทั้ง2รอบก็คือรอบข้าวโพดฝนกับรอบข้าวโพดหลังนาพอข้าวโพดในมือเกษตรกรลดลงราคาก็กลับมาเป็นขาขึ้นประเด็นที่2นะครับ ผู้รวบรวมตกลงซื้อขายข้าวโพดล่วงหน้าและประมูลขายให้กับโรงงานระดับกลางและเล็ก ในระดับราคาเพียง9บาท8สตางค์ถึง10บาท30สตางค์ก่อนที่ราคาจะขึ้นเป็นจำนวนมากนะครับประเด็นที่3โรงงานที่มีรถเข้าน้อยและมีตัวแทนอยู่ในสมาคมที่เกี่ยวข้องมีการตั้งเงื่อนไขการรับซื้อโดยผู้รวบรวมจะต้องลงทะเบียนที่ยุ่งยากซับซ้อนให้กับเกษตรกรก่อนนะครับจึงจะขายให้โรงงานนั้นๆได้จึงมีผู้รวบรวมไม่กี่รายที่สามารถขายให้กับโรงงานนั้นได้นะครับนายเทิดศักดิ์ยังได้กล่าวอีกครับว่ากลุ่มที่ได้ผลประโยชน์จากราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ขึ้นเช็คได้จากนะครับ 1. โรงงานไหนมีสต็อกข้าวโพดมากที่สุด 2. โรงงานไหนมีสต็อกข้าวสาลีข้าวบาเล่และกากข้าวโพดและมีการนำข้าววัตถุดิบทดแทนเหล่านั้นมากมายในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมา 3. โรงงานไหนที่สามารถสร้างความได้เปรียบทางการแข่งขันทำให้โรงงานที่มีศักยภาพน้อยกว่าต้องซื้อวัตถุดิบในราคาที่สูงขึ้น 4. โรงงานไหนที่สามารถนำเข้าข้าวโพดจากพม่าได้โดยตรงในปริมาณที่มากกว่าราคาข้าวโพดขึ้น 5. กลุ่มไหนได้ประโยชน์จากการที่ยกราคาข้าวโพดมาระดับสูงแล้วนำมาเป็นเหตุในการเรียกร้องให้ยกเลิกมาตรการ3ต่อ1และเรียกร้องให้ปล่อยราคาอาหารสัตว์ลอยตัวหรือสามารถขายอาหารสัตว์ในระดับราคาที่สูงสู่เกษตรกรคู่พันธสัญญาและขึ้นราคาข้าวโพดมาเพื่อให้ผู้ผลิตรายอื่นมาซื้อวัตถุดิบทดแทนกับตนบวกกับการสร้างความได้เปรียบทางการค้าของธุรกิจรายใหญ่และ 6. การนำเข้าวัตถุดิบทดแทนจากต่างประเทศมีผลประโยชน์ทั้งในและนอกระบบมูลค่าสูงที่อยู่กับกลุ่มบุคคลจำนวนไม่มากหากรัฐต้องตรวจสอบว่าต้องการนำเข้าเพื่อผลประโยชน์ส่วนรวมหรือไม่ขณะที่วัตถุดิบทดแทนตัวอื่นภายในประเทศก็มีอย่างเพียงพอทางสมาคมการค้าพืชไร่ก็เลยขอร้องให้คงมาตรการ3ต่อ1ไว้นะครับเพราะเป็นมาตรการที่ช่วยปกป้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดที่มีประสิทธิภาพที่ดีระดับหนึ่งหากมีการยกเลิกนะครับย่อมส่งผลกระทบต่อเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดธุรกิจการผลิตไทยนั้นก็ควรเน้นการใช้วัตถุดิบที่ผลิตได้ในประเทศนะครับเพื่อที่จะช่วยการส่งเสริมความมั่นคงและพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่นในประเทศ และยืนยันนะครับว่ากลุ่มผู้รวบรวมยังเป็นประโยชน์ในห่วงโซ่ธุรกิจอาหารสัตว์เป็นเหมือนเขื่อนกักเก็บผลผลิตที่ไม่ให้ออกไปขายให้กับโรงงานอาหารสัตว์มากเกินไปโดยเฉพาะในช่วงฤดูการเก็บเกี่ยวนะครับแต่ในปัจจุบันนะครับทางสมาคมนะครับก็ถูกมองเป็นหอกข้างแคร่ของกลุ่มผลประโยชน์มาโดยตลอดนายเทิดศักดิ์ได้กล่าวทิ้งท้ายนะครับและล่าสุดนะครับเมื่อวันที่ 13 มิถุนายน 2567 ที่ผ่านมานะครับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับก็ได้สั่งตรวจสอบสต็อกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์และประกันรายได้เกษตรกรข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ที่ราคานะครับ9 บาทต่อกิโลกรัมโดยตั้งเป้านะครับเพิ่มพื้นที่การปลูก1 ล้านไร่ให้เพียงพอต่อความต้องการในประเทศและขอความร่วมมือสมาคมผู้ผลิตอาหารสัตว์ไทยนะครับไม่รับซื้อข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ที่มีการเผานะครับโดยร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะครับอนุญาตให้สมาคมผู้ผลิตอาหารสัตว์ไทยและสมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาติเข้าพบนะครับโดยมีนายนวนิตพลเคนรองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และผู้บริหารกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เข้าร่วมประชุมนะครับเพื่อหารือถึงสถานการณ์การผลิตข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ไทยในปี 2567/68 ซึ่งปัจจุบันประเทศไทยนะครับมีผลผลิตข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ประมาณ5 ล้านตันพื้นที่การปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ทั้งหมดนะครับอยู่ประมาณ6,700,000 ไร่นะครับในขณะที่ความต้องการข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับในการผลิตอาหารสัตว์นั้นมีถึง 8.9 ล้านตันซึ่งก็ยังขาดผลผลิตอีกประมาณ 3.9 ล้านตันนะครับทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับจึงได้สั่งการให้หน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตรวจสอบสต็อกข้าวโพดที่เลี้ยงสัตว์นะครับว่าปัจจุบันมีจำนวนเท่าไหร่นะครับเพื่อเป็นข้อมูลประกอบการนำข้าวโพดเลี้ยงสัตว์รวมถึงขอความร่วมมือสมาคมผู้ผลิตอาหารสัตว์ไทยไม่รับซื้อข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ที่มีการเผาและข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ที่ไม่สามารถตรวจสอบที่มาของการผลิตได้นะครับ นอกจากนี้นะครับยังได้ขอความร่วมมือให้สมาคมผู้ผลิตอาหารสัตว์ไทย ประกันรายได้เกษตรกรข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ที่ราคา 9 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ อีกทั้งยังได้แต่งตั้งคณะกรรมการส่งเสริมพัฒนาประสิทธิภาพการผลิตข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ประเทศไทย โดยมีหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และหน่วยงานนอกสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ประกอบด้วยนะครับ สมาคมผู้ผลิตอาหารสัตว์ไทย สมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาติ สมาคมการค้าเมล็ดพันธุ์ไทย กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ และธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับ เพื่อร่วมกันบูรณาการการทำงานในการเพิ่มปริมาณผลผลิตข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ให้เพียงพอต่อความต้องการของอุตสาหกรรมอาหารสัตว์นะครับ โดยการเพิ่มประสิทธิภาพการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ และจะขยายพื้นที่การปลูกข้าวโพดนะครับ ซึ่งมีเป้าหมายเพิ่มขึ้นอีก 1 ล้านไร่นะครับ ครับก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าแบบแผนที่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะครับ ได้เข้ามาดูแลกำชับ และพยายามทำให้เกิดขึ้นนั้น จะเป็นผลสำเร็จมากน้อยแค่ไหนนะครับ หากว่าไม่ประสบผลสำเร็จนะครับ โอกาสที่ไทยนั้นจะนำเอาข้าวโพดจากประเทศ CLM หรือประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาเติมเต็มกับความต้องการในประเทศนั้นก็ย่อมมีสูงนะครับ เพราะอย่าลืมนะครับว่าไทยนั้นนำเข้าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์คิดเป็นสัดส่วนราว 25%ของปริมาณการใช้ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ทั้งหมดนะครับ และเป็นการนำเข้าจากประเทศ CLM ก็คือกัมพูชา สปปลาว และเมียนมาเกือบ 100%นะครับ โดยเฉพาะเมียนมานะครับที่มีสัดส่วนการนำเข้าสูงถึง 93%นะครับ และก็อย่าลืมนะครับว่าการนำเข้าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์จากประเทศ CLM พวกนี้นะครับ อยู่ภายใต้ความตกลงของ ASEAN Trade in Goods Agreement หรือ ATIGA นะครับทำให้ผู้นำเข้าได้รับการยกเว้นภาษีนำเข้า รวมถึงต้นทุนค่าขนส่งก็ต่ำนะครับทำให้ง่ายและสะดวกต่อการนำเข้ามาในไทยนะครับ หากเป็นเช่นนี้นะครับ โอกาสที่จะทำให้ราคาข้าวโพดของไทยตกต่ำอีกรอบ ก็ยังคงมีสูงเช่นเดิมนะครับ ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับตอง8ผิดเป็นครูเรียนรู้ด้วยตัวเองคลิปนี้สวัสดีครับ